ัี๋ยนี้เขามาเริ่มกินน้ากันเลยเนาะอันนี้ก็คือมีของเขาหน้าตามีของเขานหวยทไมดีวนี้เราก,กับน้ยสาละเมีดน่ยัลหจิ้าวนักการเมอวันนี้ผมได้เดหน่อยเก่งหน่อยวันนี้นนี้น่อยจะเลอกับ,บ้านดีไป nấu ăn ไป u โตมีไป n มี มีไก่เยบยหนดูดูเมื่อนี้น้อยศิภาทุกคนไปเห็ดไปกินมีไก่แลว้วก็ตามเขาหุ้นเนหนเดี๋ยวจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวนี้เขาบอกท่าสถานที่เขาจะไปซื้อเครื่องนหะเดี๋ยวเขาไปเบิ้งว่าเขาอีซื้อไม่อย่างเด้ออันนี้ไม่กินคอมเดี๋ยวนี้เขามาซื้อเครื่องกินคอมเดี๋ยวเขาไปเบิ้งว่ามีไม่อย่างเด้อไปติดตามแลก,กันเลยเนาะ อันนี้ราคาเตาสามพันต้อแต่ปลามึกก็ได้ิเดี่ยเ็กพวกของเาเซนอที่เขาจะพอกรนี้มันยุบบันไดอคะ อันนี้อยัางโบเมตนี้ที่โล่ะจะเป็นแนี้แต่ว่าเป็นนสีดทีนยังเปโล่สีดํานว่าม,มีแล้วเาเอตัวนี้เคเมื่อนี้เอันนี้คือวัตถุดิบของเขาเนาอันนี้คือนี้ที่เาจะเอาไปกินในคิปนี้นี่คือภาริจของเทีเท่ินเนาะ โรโนลับกกเดี s <S <S 2> <S 2> ๋ยวสตไะไปซื้อครื่องน้เดี๋ยวนี้เรากำลังจะกับไปตลาดยุเมียนไปซื้อผักโต นี่เป็นเครื่องปุุงจะไปทำซุป สิพาทุกคนมาเห็ดมีไก่เนาะื้นนี้เฮาเห็ดมีไก่มีเผ็ดเวียดนามเนาะคนเวียดเขาพายเห็ดเนาะก็เลยื้นนี้สิมาพาทุกคนเห็ดมีไก่เดี๋ยวเครื่องปรุงมันจะมีมา่อยังแด่นันเดี๋ยวน้อยสิพาทุกคนไปดงว่ามีเครื่องปรุงมาอยังแด่นเนาะอันนี้เครื่องปรุงของเฮาเนาะอันนี้เม้นผักกะล่ำปีแล้วก็อันนี้เม้นเห็ดเห็ดเข็มอันนี้ก็คือกิมจิเนาะกิมจิเวียดนามคนเวียดเขาเห็ดเนาะนี้นะอันนี้คือ เรียกเขาเอินว่าต่อยผักเทียมนี่ผักเทียมเนอะอันนี้แม่ปลาหมึกเขามีปลาหมึกน้อยนึ่งไส้เนาะแล้วก็มีกุ้งน้อยนึ่งไส้ไอนน้กุ้งเดี๋ยวนี้เราไปคัวนํากันเลยว่ามีวิธีคัวเป็นเอาใดไมาติดตามกันเลยเนาะตั้งไฟหมอ้อแล้วก็เอามี่ควหมีเขาเลยเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ้งวิธีว่าน้อยมีวิธีเฮ็ดเป็นอาใดไโอเคเราไปเบิ้งกันเลย ก็เริ่นเปิดหฮามาเปิดเดี๋ยวเฮามาตั้งหม้อเนาะโอเคใส่น้ำมันเดี๋ยวนี้เราจะเอาพักเทียมลงไปเนาะเพราะน้ำมันมันหอมเนาะโอเเดี๋ยวนี้เขาใส่เขาเอากิมจิใส่เนาะเพื่อให้มัน ต้มหวานแล้วก็มันจะได้มีรสชาติแซ่บเดี๋ยวนี้เราใส้ปลาหมึกเนาะใส้หมึกอันนี้ลงไปคั่วนะให้ใหมันสุกไปนะถ้าเราหมือนเนื้อใช่ไหมภายในเดย์ น้ำใต้เน่ะ่ะนี้นะเอาน้ำกิมจิใส่ตื้มเนะเพื่อให้อันสีน้ำมันแดงแบบน่ากินเอาจะปรุงใส่อันแป้งนัวในนึงเนะแป้งนัวแป้หน่อยก็ใส่กิ้ตื้มจากแยมันจ่าอันนี้ม่น อ,อันนี้อันนี้น้ำตาลเนาะใช้น้าตาลให้มันหอมที่สองสใช่มันสีสันมันงามโอเคอันนี้ก็คือน้ามันพืชเนาะเสาอันติดบเบียดก้อยละเสาอันใช่มันหอม น้ำเลิกฟุดล้วเนาะนุ่มเดี๋ยวนี้เราจะเอาพักไต้เนาะ อย,อ,อยูนี่เราไสหมี่นาะนี้มันเป็น,นไงตเดยกมัหักไปเนอะหักกได้เลยสบกเ้วันนี้นะใ้ได้ยเจ๊จินรอบบานนี้จันโโินซยทำามดีมื้อนี้ยินดีต้อนรับหมูคนเวียดนหนอันนี้หมูคนเวียดหนซื่อว่าอ,อ๋อสยดี k h คอซื้อแมนทินมือนี้กิ่นมีไก่นําน้อยอสินเจ้ามือตะกับมาเงยกุงถึงทึกว่าอันมีไก่ไว้่ไว้บ้าหน่อยนะโอเคนะเฮามากินมีไก่น้ากันเลยเนาะมาเบิ่งว่ารสชาติมันจะเป็นแนวใดมีไก่ที่น้อยแป้งไปมีกี่เนาะเอาเลยเดี๋ยวนี้เฮามาเริ่มกินนํากันเลยเนาะอันนี้ก็คือมีของเฮาหน้าตามีของเฮามื้อนี้เาเนี้เอามาโซเนาะกินบ่ได้มันเผ็ดหลาย กินน้องคนเวียดคนเวียดเขาบวกกินโน้มักเผ็ดนี่นะมันเผ็ดอพอ่นอืมงอนคงงอนจะเ <c oughs> บื่ยเราเคยอันเห็ดจักเทือเนาองหากเอามาเห็ดมือน,นีคนเวียดว่าแซ่บแสดงว่าแซ่บ mực nha mọi người con mực mực không có bán mực à, mực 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 Tại, tại trường đại học tây bắc nhá nấu cho mình ăn thưởng thức <laughs> muốn hiền năm cán nữa <laughs> mặc cho vua cho แชบแช่ลายโอเคเดี๋ยวนี้เราก็กินอิ่มแล้วเนาะถ้าทุกคนมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแสร์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อยเคล็ดคลิปต่อๆไปฝากช่องน่นะโอเค mọi người แชร์วิดีถ่ให้อย่าลืมกไลค์ซับสไครป์สนับุบ้านเราถึงจีแรงทำวิดีโอต่อ่บายบาย